เด็กๆกลับแล้วค่ะ มีหลงด้วย
วันนี้ ภารกิจแน่นมากโอเคครับวันนี้ก็ตอนเช้าก็อย่างที่เห็นนะครับ มีแจกรางวัลนักเรียนดีเด่นนะครับ ก็สดชื่นดีนะครับ
มีเด็ก
แล้วก็มีพ่อแม่มาอะไรมาเยอะแยะหลายคนครับก็ดีครับ
ๆมีโรงเรียนลืมเด็กด้วยค่ะมีคนหนึ่งเดี๋ยวกำลังจะมารับกลับมารับค่ะ
นะฮะ ไม่ร้องไห้ใช่ไหม
ร้องไห้ค่ะ
อ๋อเหรอโอเค
แต่ว่าประสานเรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วก็มีอีกหลายเรื่องแล้วก็มีประชุมภายในแล้วก็มีทาง เป็นที่น่ายินดีว่ามี ประธานแอร์เอเชียโทนี่เฟอร์นันเดสมานะครับมาพูดคุยเรื่อง จะให้ประเทศไทยเป็นฮับของแอร์เอเชีย นะครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องน่ายินดีนะครับจะย้ายฐานทุนมา จะย้ายจุดศูนย์กลางมาเพราะว่ามีความเชื่อว่านโยบายท่องเที่ยวของไทยเนี่ยดีที่สุดตอนนี้แล้วก็มีความเชื่อมั่น ในสนามบิน ใน แผนงานท่องเที่ยวระยะยาวของประเทศไทยก็เป็นเรื่องน่ายินดีวันนี้มาคณะใหญ่เลยนะครับ
จะย้ายมาได้เมื่อไหร่คะท่านนายก
ก็เดี๋ยวสานต่อ ก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันต่อครับแต่ว่าเขาประธานมาเองอ่ะผมว่าเขาชัดเจนอยู่แล้ว นะครับเขาสั่งซื้อเครื่องบินอีก200กว่าลำ นะครับจะมาเชื่อมต่อเมืองรอง นะครับเป็นเรื่องน่ายินดีมากๆนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องน่ายินดีมากแล้วก็เมื่อกี้ตอน บ่ายโมง ทางท่านผู้ว่าก็เชิญท่านผู้ว่ามาทานกาแฟกันเหมือนที่เราจะทำกันปกติแต่ว่าเดือนที่แล้วไม่ทำมานะครับก็มีการพูดคุยกันนะครับในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ดิจิตอลวอลเล็ตซึ่งเราก็บอกไปเดี๋ยวเราไปคุยกันในที่ประชุมดีกว่า มันเป็นที่ที่เปิดเผยไม่ต้องมีการล็อบบี้กันพูดคุยกันได้อย่างเต็มที่แสดงความคิดเห็นกันได้อย่างตรงไปตรงมาเห็นต่างเห็นชอบก็ไปว่ากันตรงนั้นนะครับ เรื่องของ ดอกเบี้ยก็มีการพูดคุยกันผลดีผลเสียอะไรมันก็ผมก็พยายามจะบอกถึงสถานการณ์ ตลาดปัจจุบันว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของ ภาคธุรกิจต่างๆเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนทางด้านภาคทางด้านหนี้สิน นะครับท่านเองท่านก็บอกว่าท่านทำอะไรอยู่บ้างนะครับว่าอย่างเช่นเรื่องแก้ไขปัญหาหนี้สินระยะยาวนะครับเรื่องมีการแก้ไขหนี้สินท่านก็ทำอยู่นะครับผมก็บอกว่าเรื่องเหล่านี้ถ้าเกิดเวลาเรามากินกาแฟทุกที่ฝากท่านนัดมาหรือให้ผมไปที่ แบงก์ชาติที่บางขุนพรหมก็ได้เราจะได้พูดคุยกันเพราะว่าบางหน่วยงานมันก็ต้องการหน่วยงานอื่นด้วยอย่างเช่นสหกรณ์ก็ต้องการกระทรวงเกษตรด้วยเหมือนกัน นะครับก็จะได้มีการ พูดคุยกันได้อย่างต่อเนื่องก็พบคุณบางเช่น
เรื่องดอกเบี้ยนี่คือมีสัญญาณในลบกี่ท่านผู้ว่าก็ทราบไหมคะว่า
ผมไม่มีอำนาจในการไปก้าวก่ายท่านนะครับแล้วเองท่านเองท่านก็เป็นองค์กรที่มีความที่เป็นผู้มอิสระเราพูดด้วยเหตุด้วยผลครับ นะครับก็ไม่ได้ไปสั่งหรือไม่ได้ไปผมเพียงอธิบายเหตุผลให้ฟังท่านอธิบายเหตุผล ในเรื่องของสภาพเศรษฐกิจโดยรวม นะครับในแง่ของเหตุการณ์ต่างประเทศ นะครับสถานการณ์ของเงินเฟ้อทั้งหมดก็เป็นการพูดคุยกันครับ
เงินเฟ้อติดลบเนี่ยท่านผู้ว่าให้ความเห็นจุดนี้อย่างไรบ้างครับ
ผมว่าตรงนั้นเดี๋ยวให้ทางธนาคารประเทศไทยเป็นคนแถลงเองดีกว่านะครับผมต้องให้เกียรติท่านนะครับ
แต่คุยแล้ว
เราพูดกันถึงเรื่องหัวข้อใหญ่ๆมากกว่า นะครับ
มีแนวโน้มที่ดีถึงสะท้อนถึงจากเงินเฟ้อติดลบทางแบงก์ชาติบอก
ผมว่าแนวโน้มที่ดีก็แล้วแต่ใครคิดว่าอะไรคือแนวโน้มที่ดีนะครับแนวโน้มที่ดีก็คือก็มีการพูดคุยกัน มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ
ท่านนายกคะเรื่องพรบอากาศสะอาดนะคะที่ท่านนายกเซ็นลงนามไป4ฉบับแล้วทีนี้มี7ฉบับทางส่วนของก้าวไกลเขามองว่าอยากให้ท่านนายกเซ็นอยากให้เอาเข้าทั้งหมด7ฉบับอะค่ะ
มันยังไม่มามันมาช้ายังไม่มา
จะเข้า ออกมาเขาบอกว่าเขาส่งมาวันที่5ค่ะ
ครับ ไม่ทราบครับมันก็ไม่มาผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
แปลว่าท่านนายกยังไม่เห็นท่านนายก
ยังไม่เห็นครับ
เซ็นเท่าที่นายกเซ็นนะคะ
ผมยังไม่เห็นครับใช่ครับผมไม่ได้มีการกีดกันใครทั้งสิ้นครับ
ค่ะ
ไม่มีแน่นอนครับ นะครับ
กับเรื่องเงินดิจิตอลนี้ตกลงผู้ว่าเห็นด้วยหรือว่ามีข้อสังเกตยังไงไหม
ก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าผมไม่ได้มีการไปโน้มน้าวเรามีการพูดคุยกันในคณะกรรมการซึ่งเป็นคณะกรรมการชุดใหญ่ นะครับไปถกเถียงกันวันนั้นแล้วก็จะได้เป็นที่ประจักษ์ว่าท่านคิดยังไงผมคิดยังไงใครคิดยังไง นะครับไม่อยากพูดคุยกันในที่มืดไม่ดีหรอกนะครับ
เรื่องวิกฤตไม่วิกฤตนี้ได้มีการพูดคุยกันอีกไหมครับเรื่อง
หารือกัน
ไม่มีคำว่าวิกฤตเลยนะครับใน วิกฤตหรือไม่วิกฤตไม่มีการพูดคุยเลยมีการตกลงว่าวิกฤตหรือไม่วิกฤตแต่เป็นการพูดคุยเรื่องเศรษฐกิจโดยรวมมากกว่า นะครับ
ถ้าหักมา
ท่านนายกได้พูดคุยกับกระทรวงการคลังหรือยังคะในเรื่องของหุ้นกู้
ถ้า
ยังเลยครับตั้งแต่ก่อนปีใหม่มาแต่ว่าอันใหม่นี้ยังไม่ได้พูดคุยกันครับ ก็ขอบคุณที่เตือนเดี๋ยวจะพูดผมเชื่อว่าเขาเองเขาตระหนักดีอยู่แล้ว นะครับเดี๋ยวจะสอบถามความคืบหน้าให้แล้วก็อีก2-3 วันจะแจ้งให้ทราบ
จะแจ้งกลตหรือตลาดหลักทรัพย์ให้ดูแลยังไงเพราะว่าตอนนี้หุ้นกู้หลายตัวมันเริ่มติด
หยุดชำระ
ก็สั่งการไปแล้วครับว่าให้ดูแลว่านะครับว่าให้มีการพูดคุยแล้วก็มองไปถึงระยะยาวว่าหุ้นกู้ที่
ชำระ
below investment grade เนี่ยเราจะต้องไปพูดคุยแล้วจะทำอะไรบ้างนะครับ
เงินเฟ้อติดลบนี่ถ้าหักมาตรการช่วยเหลือทางด้านพลังงานออกไปมันจะติดลบมาก มาตรการที่เราแทรกแซงพลังงาน
พลังงานไม่ใช่ประชาชนช่วยเหลือ
เอาใหม่ดีฮะ
เงินเฟ้อที่รัฐบาลบอกว่าติดลบถ้าหักมาตรการช่วยเหลือทางด้านพลังงาน แล้วก็
เราจะช่วยดีขึ้นยังไง
มันก็
เดี๋ยวตรรกะไม่ถูกไงคุณพูดไม่ถูกเดี๋ยวผมเดี๋ยวฟังคนเดียวก่อนคุณพูดดีๆเอาใหม่
คือ
เงินเฟ้อติดลบ
ถ้าหักมาตรการช่วยเหลือทางด้านพลังงานที่รัฐบาลจัดไป
พลังงาน
มันก็จะติดลบไม่มากนะครับเป็นที่รัฐบาลอ้างอิง
มาตรการเงินเฟ้อที่ติดลบแล้วมันเกี่ยวอะไรกับพลังงานนะครับ
คือเราไปแทรกแซงพลังงานทำให้ตัวเลข
ทำให้ราคามันลงมาใช่ไหมครับก็เป็นที่เรียกร้องของประชาชนเป็นหน้าที่ที่ต้องลดรายจ่ายของพี่น้องประชาชนใช่ไหม
อ่า อ่าฮะ
นะครับเราก็ต้องไปดูโครงสร้างระยะยาวว่าเราจะมีการทำอย่างไรบ้างที่จะทำให้ราคาพลังงานทุกคนยอมรับกันได้
ถ้าตัดมันออกไปเงินเฟ้อมันอาจจะไม่ติดลบ
นะครับ ก็อาจจะไม่ติดลบแต่คงไม่ขึ้นมาขนาดนั้นนะครับก็อาจจะเหลือที่ 0.1 0.2 อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ผมก็ให้แบงค์ชาติเป็นคนชี้แจงดีกว่าตรงนี้ก็มีการพูดคุยกันนะครับว่าเหตุผลหนึ่งที่เงินเฟ้อติดลบเพราะว่าเราไปให้มาตรการลด ค่าพลังงานนะครับ ครับขอบคุณมากครับ
ท่านคะจากกีฬาค่ะท่านคะคือจากสายกีฬาค่ะมีแฟนและทีสปอร์ตเน็ตค่ะคือว่าเห็นมีแฟนบอลเข้าไปหาท่านทางเพจทาง
ท่านนายกครับไอ
X ค่อนข้างเยอะค่ะเกี่ยวกับเรื่องว่าจะไม่ได้ดูการถ่ายทอดสดในช่วงเช้าค่ะ
ผมก็อยากดูเหมือนกันเดี๋ยวต้องไปพูดคุยดูนะครับ
อืมค่ะ
ยังไม่ทราบเลยว่าตัวเลขเป็นยังไงต้องการสปอนเซอร์เท่าไหร่ต้องการการค่าใช้จ่ายเป็นอย่างไรบ้างผมไม่ทราบเลยจริงๆแต่ว่าก็อยากให้คนไทยได้รับ ได้ชมนะครับ
ก็ในฐานะแฟนบอลก็คือถ้าไม่ได้ดูก็ไม่ได้ดูเหมือนกันทั้งประเทศ
เข้าใจครับแต่ว่าเราก็อยากให้ดูอ่ะเดี๋ยวก็ต้องไปอย่างน้อยต้องมีความพยายามรัฐบาลก่อนว่าต้องพยายามคิดดูว่าสามารถทำตรงไหนได้บ้างนะครับ
ท่านนายกครับคณะกรรมการดิจิตอลชุดใหญ่ครั้งต่อไปประชุมวันไหนครับท่าน
ได้
ได้วางไว้
ยังไม่ทราบเลยครับผมไม่ทราบจะเป็นทางเลขาเขาเป็นคนจัดขึ้นมาครับ
ท่านนายกครับ
ไปทำงานทั้งวันเลยยังไม่รู้เลยครับเนี่ย
มันมีอีกเรื่องหนึ่งครับผู้เอาประกันนะครับนับเป็นเกือบล้านคนยังไม่ได้ประกันมา2-3 ปีเขายังเคลม ทำยังไงครับ
ประกันอะไรฮะประกันโควิดนี่
ใช่ครับ
มันเกี่ยวกับ บริษัทประกันที่ล้มละลายไปอะไรไปหรือเปล่าใช่ไหมครับตรงนี้ก็ต้องมาดูเรื่องบัญชีประกันมั้งมันก็ต้องมานั่ง
ในฐานะ ในฐานะรัฐมนตรีคลัง
ดูทางด้านกบพ.เนี่ยเขาต้องออกมาตรการออกมานะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ความปลอดภัยค่ะท่านนายก